จากเรื่องของ Windows Dressing นะคะมาดูที่เรื่องของช่อง 3 กันบ้างนะคะ ใกล้จะครบเดือนแล้วค่ะที่นายสรยุทธ สุทัศนจินดาได้ยุติบทบาทหน้าที่พิธีกรในช่อง 3 ไปนะคะ หลายคนก็จับตาดูว่าเรตติ้งของรายการแล้วก็เรตติ้งของช่อง 3 นั้นจะเป็นอย่างไร ล่าสุดบรรดานักวิเคราะห์นะคะก็ระบุว่าเรตติ้งลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะ ส่งผลให้ต้องปรับลดเป้าหมายกำไรในปี 2559 ของช่อง 3 ลง นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ RHB ประเทศไทยบอกนะคะว่าได้ปรับลดประมาณการกำไรปี 2559 ของบริษัท BEC World จำกัดมหาชนหรือว่า BEC หรือว่าช่อง 3 นะคะ ก็ปรับลดลงไป 15% จากเดิมที่คาดว่าจะมีกำไรประมาณ 3,000 ล้านบาท มาอยู่ที่ 2.8 พันล้านบาท เพราะหลังจากที่นายสรยุทธ สุทัศนจินดาได้ยุติการทำหน้าที่พิธีกร ก็ทำให้เรตติ้งรายการเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะลดลงจาก 2.1 ถึง 2.2 ตกมาอยู่ที่ 1.5 ค่ะ และส่งผลให้เรตติ้งโดยรวมของช่องลดลงจาก 2.8 เหลือ 2.5 อย่างไรก็ตามเชื่อว่าสถานการณ์ของ BEC จะดีขึ้นในปีหน้า โดยประเมินว่ากำไรจะลดลงเพียง 10% เมื่อเทียบกับปีนี้ ซึ่งเกิดจากการปรับลดราคาค่าโฆษณา แต่เอเจนซี่ก็ไม่ได้ถอนโฆษณาออกจากช่อง 3 นะคะ นอกจากนี้เศรษฐกิจในปีหน้าก็จะขยายตัวกว่า 3% ทำให้อุตสาหกรรมโฆษณาฟื้นตัวและมีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นบ้าง ด้านนายประสิทธิ์สุจิรวรกุล นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงกล่าวว่าจะปรับลดคาดการกำไรของ BEC ปีนี้ลงราว 5-10% ค่ะ จากเดิมที่คาดว่าจะมีกำไรประมาณ 3.1 พันล้านบาท หลังจากที่เรตติ้งในเดือนมีนาคมลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และกระทบรายได้รวม ซึ่งก็คงต้องติดตามตัวเลขเรตติ้งของนิวสันที่จะประกาศสิ้นเดือนนี้อีกครั้งค่ะ เพื่อประเมินตัวเลขกำไรว่าจะลดลงมากน้อยเพียงใด นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ระบุนะคะว่าสัปดาห์นี้จะปรับลดประมาณกำไรของ BEC ลง 10% จากเดิมที่คาดกำไรกว่า 3,000 ล้านบาทในปีนี้ค่ะ เพราะประมาณการเดิมอยู่ภายใต้คาดการอุตสาหกรรมโฆษณาโต 7-8% ยังไม่รวมผลกระทบจากการที่นายสรยุทธยุติหน้าที่พิธีกรทั้ง 3 รายการ ก็คือรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เรื่องเด่นเย็นนี้และเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ ซึ่งทั้ง 3 รายการมีสัดส่วนรายได้ 10% หรือว่าประมาณ 1,000 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้จากการประเมินในช่วงเดือนมีนาคม ปรากฏว่าเรตติ้งทั้ง 3 รายการก็ลดลงพอสมควร อย่างไรก็ตามยังไม่กระทบรายได้รวมของช่อง 3 มากนัก เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ประมาณ 30% มาจากละคร ซึ่งเรตติ้งก็ยังสูงต่อเนื่องค่ะ